สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้มา สวนทุเรียนอ่าสวนตาพันครับ บ้านเพิ่นอยู่ที่ บ้านนาโปงครับ เนี่ยครับ ได้ข่าวว่าเพิ่นเก็บไอ้ บักท่านขายครับมื้อนี้ว่ามีคนสั่งหลายหลายว่าซั่น อ่า ก็เลย เข้ามาสอบถามเพิ่นเรื่องว่ามันแม่นอีหลีบ่ว่าซั่นว่าเพิ่นได้ขายเดี๋ยวต้นน้อยๆมันคือสิได้ขายได้ว่าซั่นว่าเนี่ย โอ้เพิ่นมาอยู่นำกันตัวนี้ครับ <laughs> กับพญานพญานบสวนทุเรียนนี่เพิ่นก็อยู่นำกันนี่ตัวนี้เอ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับตานบครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีตาพันอยู่นำ
ดีสวัสดีครับสวัสดี
โอ้
บ้าโถโอ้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 
ไอ้กินมาคันกินมาคัน
กี่บักท่าน
อ่า
โอ้เก็บบักท่าน
เฮ้ยเฮ้ยบัง
บักท่านได้ขายแล้วเป็นบ่นี่
เดี๋ยวขายแล้วเดี๋ยวขายแล้ว
อ่าเก็บขายแล้วนี่
โอ้เจ็บขาย
ทั้งเก็บขายทั้งคุณ
โอ้นี่
อืม
อันคือว่า คืออันได้ข่าวว่าอันบ่ได้ใส่อันอันยาแม่นบ่บ่ได้ฉีดยาแม่นบ่
ปลอดสารพิษ
ใส่ ใส่ยังไงเก็บกินตูมือ
แม่นแม่นว่าเออเพิ่นว่าเก็บกินซุมื้อว่าซั่นว่า
ดูมือ
เออเก็บกินซุมื้อต้นน้อยๆจังซี่ก็ได้ผลแล้วเนาะนี่เนาะ
นี่ว่าเบิ่งทางต้นงามเห็น
อ่าพุ่นไปทางพุ่น
โอ
นี่
้
แบบ
เออเออ
ลุกเลย
แม่นบ่เออ
พี่หันมาสิ
อันบักท่านนี่จักปีก่อนเหรอพ่อพยพันธ์
นี่ปีที่สี่
ปีที่สี่แล้ว
แต่ว่าได้ปีปี ปีสองปีสามกับปีสองก็เป็นหน่วยแล้ว
โอ้ปีสองนี่เป็นหน่วยเอ้ยไปเอาพันธุ์มาแต่ไส
แล้วก็ซื้อเยอะแถวยโสนี่นะ
พันธุ์เฮาหน่อยติ
แมน
อืมบักท่าน
ต้นละ หกสิบห้าบาท
โอ้อันพันธุ์มันบ่
สามรถเนี่ย
เบ้ยผู้ใดเป็นคือได้ข่าวว่าอัน มีนักวิชาการเกษตรมาซอยบ่หรือจังไดเป็นจังได
แมนแมนแมน
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะส่วน
มีนักวิชาการเกษตรมา
เอ้ยเพิ่น
อยู่เบื้องอยู่
เพิ่นอยู่เบื้องหลัง
เออเบื้องหลัง
<laughs>
เป็นผู้แนะนำว่าเฮ็ดแบบไหนแบบไหน
เออ
อ่า
ว่านี่เจ้าแต่งกิ่งมันบ่
เออแตงแตง
แต่งคือกัน
ขันราคาจะ ลำพังจะของเฮ็ดบ่ได้ดอกมันก็สิบ่ได้ผลนะ
ฮะ บ่ เอออันพญานบอันสมมุติว่าเฮาบ่ได้ฉีดยาเนี่ย มันสิมีผลอีหยังบ่ฮะมันคือจัง
อ่า มีแหละครับหนอน
หนอนแม่นบ่
ครับ ปีนี้
แรกๆก็มีอยู่
ปีนี้โชคดีครับ
เออ
หนอนบ่ บ่รุนแรงบ่ระบาด
เออ
เออก็เลยบ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดหยังมัน
บ่ต้องเฮ็ดหยังมันเออบ่รุนแรงแต่ว่ามันก็ได้ผลอยู่เด้เนาะแม่นบ่
ครับ ได้ผลนี่บ่ ปีนี้บ่ได้กรีดหยังเลย
อืม
ปรากฏว่าหนอนบ่มาไอ้แมงวันทองบ่มาปีนี้
อืม เออ เออแมงวันทองออกมา ปกติแหละแมงวันทองนี่ <laughs> มันมักแม่นบ่
โอ้ยปกติแมงวันทองมักครับ
เออกลายเป็นสวนกลายเป็นสวนทุเรียนเจ้านี่มันมักหยัง
คือกันครับแมงวันทองมักคือกัน
เอ้าแมงวันทองก็มักบ่
ครับ
ว่ามันนอนอิหยังกับมือนั่นว่าพี่นอน
โอ้โอ้หนอนด้วงปีกแข็งบ่
เออนอนนงปีแข็งครับครับ เนี่ย
มันอยู่พุ่นล่ะ
เนี่ยครับนี่เบิ่งครับนี่นี่งากองเลยครับนี่นี่กองนี่พ่อพันธุ์มันว่านี่กองเลยนี่ อันถ้ามันกองสินี่ มันก็ถือว่าได้ผลเนาะ
อ่า
ถือว่าได้ผลนี่
เนี่ยไม่เงี้ยปุ๋ยเรามักหน่วยจังสิ
เออ
เนี่ย
มันมักจังซี่หั่น
ด้วย
ว่า
อืมเนี่ยมัน มันอันมันสิออกรสแบบใดก็ มันมันบ่
มันมัน
อืมเนี่ยครับ เพิ่นก็ได้ขาย สองปี สองปีเพิ่นว่าได้ผลครับนี่นี่บักบักท่านเพิ่นนี่ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ฉีดยาเด้อครับปีนี้เพราะว่ามันบ่รุนแรงว่าซั่นโรคบ่รุนแรงเพิ่นก็บ่ได้ฉีด เนี่ยเพิ่นก็ซอยกันเก็บ
กินอย่างสบายสบาย
เออ
ว่า
เพราะว่า ก็ถามเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นบ่ได้ฉีดยาบ่ว่าฉีดแล้วกินซุมื้ออยู่แล้วว่า มันก็ดีอย่างหนึ่งได้กินแบบสบายใจนี่บาง นี่เก็บไปนำกินไปนำ เออพ่อยนบ พ่อยนบเป็นที่ปรึกษาในด้านการเกษตรด้วยครับ <laughs> สวนเพิ่นเพิ่นเป็นหมู่เดียวกันครับนี่ ผู้ใดอยากมากินข้าวปลาบ่อยากมาหยังก็ สามารถมาได้ครับมามาเก็บบักท่านพร้อมเออม่วน
โซทุเรียนนี่พุ่นย่างไปบาทได้น่ะ
เออ บักทุเรียนบ่
พุ่นย่างไปบาทได้น่ะ
บ่บักทุเรียนอยู่สวนนี่ก็มีบ่
นี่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 ต้นนี้ใหญ่พุ่นน่ะ
บ่ทุเรียนก็มี
นั่นน่ะ
เปียวพันธุ์มาแต่ไสอีกหรือบ่นี่
อ่าครับ มาแต่
น้ำเพิ่นเพิ่นล่ะติ
นั่นล่ะ
บ่
ต้นต้นใหญ่
เออบักท่านเออ
ผลบ่
เออเอาพักนี่นี่ครับบักทุเรียนคือกัน เพิ่นก็พากันปลูกทุเรียนครับนี่ที่เพิ่น นี่สวนมันทุเรียน
ทุเรียนลิ้นจี่ก็มีต้นลิ้นจี่
อันนี้ นี่ครับทุเรียนเพิ่นเพิ่นก็ปลูกไว้คือกัน เออ เนี่ยทุเรียนเพิ่น สรุปแล้วต้นทุเรียนอยู่สวนนี่มีจักต้นนี่ฮะ เฮ้ยไผพัน
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบต้นบ่โอ้
แต่ปลูกพร้อมกัน
ปลูกว่าพร้อมกันแต่ว่ายี่สิบต้นว่าติ
อ่าหมู่มันใหญ่แต่
อืม
ปีที่สี่แล้วนี่
เออ
ปีที่สามปีที่สาม
ปีสามแล้ว
ปีที่สามด้วยนี่
เออเออเออ ไปไปไปเบิ่งอันผลผลิตบักท่านก่อนก็ได้ไป ไอ้บางคนเก็บบักท่านขายอืม ว่า พวกทางกรุงเทพว่าท่านเพิ่นว่ามื้อนี้อั่นพวกทางกรุงเทพมาสั่งว่าท่าน แม่บ้านเพิ่นนี่แม่บ้านเพิ่นก็เลยเก็บให้ เนี่ยที่ปรึกษา ที่ปรึกษาด้านการเกษตรนี่ครับนี่ เนี่ยไป ไปนบเนี่ยไปนบสวนทุเรียนนี่นี่ ที่ปรึกษาด้านการเกษตรเด้นี่นี่ เพิ่นก็แนะนำกันมา แนะนำกันมาว่า อันเจ้าอันข่อยสิปลูกบักทุเรียนแต่ว่าอัน ให้พ่อพันธุ์ปลูกหยังก็ให้พ่อพันธุ์ปลูกบัก
พัน
ปลูกบักท่านมาสั่นเพิ่นว่า <laughs> มันได้ผลอืม ได้ผลได้กินอีหลีครับเนี่ยเนี่ยได้ขาย
ถ่ายคลิป
เออ อันเพิ่นเพิ่นขายราคาเท่าไหร่ก็เมื่อแม่บ้านเจ้าขายจังไงก่อน
สามสิบบาทค่ะ
โอ้สามสามโลร้อยบ่หรือจังได ตื้มให้อยู่บ่
สามสิบสามโลร้อย
โอ้สามโลร้อยโลละสามสิบสามโลร้อยนี่คือสิดีแท้ <laughs> เพิ่นบอกว่าโลละสามสิบบาทเด้อครับบ่แม่นสามโลร้อยเด้อเว้าผิดเออ เออเว้าหยอกกันเล่นไปเนี่ยหัวหัวมวนตามภาษาหมู่พวกเพิ่น
มาตั้งต่อเด้อเรื่องว่าหมื่นสามโลมาตั้งต่อเด้อพะนะ
เออบ่ตั้งต่อวันนี้
ขายได้โอ้ยขอยได้กำไรสิบบาทพะนะผู้ขายผู้ขายบัด
เออเออเออ นี่ครับโลละสามสิบบาทครับเพิ่นว่าอืม
กินกรอบกรอบ
เออกินกรอบๆบาทนี้อันสองพันนี่เดี๋ยวเอาใส่กันอยู่บ่หรือว่าคนละพันที่ว่าสามสิบบาทนี่ พันนมมีหยังก็พันหยังก็อย่าว่านะพันนมบ่ พันนมก็สาม พันนมก็สามสิบ เออได้เลยเนาะ เออเนี่ยสั่งได้เลยนะครับเนี่ย ปกติแล้วเนี่ย
เวลามันสิมีไหนมีหอน้ำหมดแดงเสีย
เออคนน่ะมีหนทางบ่แดง
มันสิมา
เพิ่นว่ามีหนทางบ่แดงเด้อเพิ่นว่าเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ได้ฉีดยานี่ยืนยันได้เด้อครับนี่เด้อนี่
น้ำหมดแดงแบบนี้
เออห้างบ่แดงก็มี โอ้เป็นตอนซ่อน อันซ่อนเพิ่นครับ
ซอยบ่ได้ดอกเว้ย
อืม อันซ่อนเพิ่นเพิ่น เพิ่นเก็บซุมื้อบ่เด็กเก็บซุมื้อบ่พ่อใหญ่พันธุ์สวนเจ้า
เก็บตัวเมื่อ
บ่เก็บซุมื้อเลยแม่นบ่ โอ้ย
เก้าโลสิบโล
มื้อละเก้าโลสิบโล มื้อละสิบโล โลละสามสิบบาทเนาะ สามร้อยแม่นบ่มื้อละสามร้อยแม่นบ่ค่าบักท่าน เออนั่นน่ะเพิ่น เนี่ยครับรายได้เพิ่นเพิ่นก็ อันที่จะปลูกนี่จักไรเหรอ ถึงไรบ่อันปลูกบักท่านนี่จักไรปลูกบักท่าน
ประมาณไรประมาณไร
ฮะ
ประมาณไร
ปลูกปลูกเออปลูกบักท่านประมาณหนึ่งไร่
หนึ่งไร
หนึ่งไร่นี่เพิ่นก็สิมีรายได้ต่อมื้อนี่ ช่วงนี้ในช่วงช่วงที่เพิ่นเก็บขายนี่ครับ เพิ่นก็ว่าได้อยู่มื้อละมื้อละสิบโลสิบโลเพิ่นเก็บขายว่าซั่นว่า เพิ่นสิบโลก็สามร้อย สามร้อยบาทเนี่ย บาทนี่มันสิใช้เวลาโดนบ่เหรอผลผลิตนี่เฮามันยังสิเบิด
หลังปีใหม่แล้ว
หลังปีใหม่แล้วแม่นบ่หลังปีใหม่ก็เบิดเด้เนาะ
เริ่มซา
โอ้ครับครับ หลังปีใหม่ก็เริ่มซ่าแล้วครับเพิ่นว่า
ตอนนี้กำลัง
เออ ตอนนี้กำลังกำลังออกผลผลิตครับเนี่ย ช่วงนี้ฟัง
ออกมาได้ เป็น
ฟังนี่งาม
อาทิตย์แล้วละออกมาได้เป็นอาทิตย์แล้ว
โอ้ออกมาได้เป็นอาทิตย์แล้วครับนี่ครับเป็นอาทิตย์แล้ว
อ่าตอนนี้กลางแล้วกลางแล้วครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางแล้วอืม
ตอนนี้ครึ่งทางแล้ว
เออ ขั้นว่าอาทิตย์หนึ่งมันออกได้มาเป็นอาทิตย์หนึ่งแม่นบ่ขั้นว่าครึ่งทาง มันก็สิเก็บได้สองอาทิตย์
นั่น
แม่
เดือนอยู่ มาโดนเติมแล้ว
เออนั่นน่ะเพิ่นก็วางซะนี่นี่ผู้นี่ผู้ขาย <laughs> ต้องเสื้อผู้ขายนะครับนี่เสื้อ
มาเหมือนไว้
เออบ่เมินไว้บ่ผู้ขายเพิ่นว่าเก็บได้เดือนนึงเพิ่นว่าผู้เพิ่นขายผู้เพิ่นแฟนเพิ่นน่ะเพิ่นว่าน่ะ
เริ่มตั้งแต่ธันวานี่ล่ะ
นานนาน
เริ่มตั้งต้นธันวามานี่
เออเอา เออเอาเสื้อแม่บ้านพุ่นแล้วผู้เพิ่นเก็บขายซุมื้อ <laughs> บางเดือน
เริ่มต้นธันวานี่ล่ะมันเริ่มสุก
เออต้นท่านว่าเริ่มสุก
ต้นธันวานี่เริ่มสุกเลย
เออท่านว่าเริ่มสุกหลังท่านว่าก็เริ่มซ่าแม่นบ่
แม่น
บ้านมันก็ใส่ระยะเวลาประมาณ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งหนึ่งเดือนเนาะเออ หนึ่งเดือนหนึ่งไร่ แต่ว่าได้มือละสามร้อยครับอืม ก็คิดเบิ่งเอาครับมือละสามร้อยเดือนหนึ่งเออ มันก็เป็นผลผลิตในในในการเฮ็ดสวน อ่าสวนบักท่านครับของของของพญพันธุ์นี่
ก็ยากที่ปีแรกล่ะทำเวลารอจังหน่อย
อืม บ่โอ้ยากถ้าปีแรก
ปีแรกเขาต้องทำเวลา
เออ
อดใจรอ
เอออดใจรอว่าติเออเนี่ยครับ ผลผลิตเพิ่น เพิ่นซอยกันทั้งผัวทั้งเมียเลยครับเนี่ยอยู่สวน นี่ครับ
เล่นเล่นม่วนม่วน
เฮ็ดเล่นๆม่วนๆเออ แต่ว่าได้มื้อละสามร้อยเล่นๆม่วนเก่าเด้เนาะดีกว่าไปเฮ็ดอย่างอื่นนี่เด้เขาบอกถึงว่าก็ได้วะเนี่ยมันอยู่สวนอยู่ไร่อยู่นาอยู่สวนเพิ่นนี่ครับเนี่ยเอาสวนเพิ่นเนี่ย
เมื่อยกลับไปนอนไม่เห็นบ่
เออเมื่อยก็ไปนอนเว้นว่าซั่นเพิ่นว่าเอาลูกเอาหลานเข้ามาเนี่ยเพิ่นก็มาซอยกันยามมื้อเช้านี่ผู้ใดสั่ง
ไปเห็นแล้วว่า
ฮะ
เมื่อยจะนอนมาสั่นแล้วว่า
เออเมื่อยก็นอนแหละเนาะเมื่อยเฮ็ดตืมก็ เจ็บคิงซั่นแหละ <laughs> นี่ครับลูกมันนี่ลูกใสๆนี่เป็นตาแซ่บเนาะนี่เออใหญ่อยู่
หลังลูก ว่า นี่ไงว่า ปอด
ปลอดสาร
หวานจั๊วะๆนะ
เออปลอดสาร
กินเนื้อหนึ่งเลยอยากกินเนื้อสองต่อ
เออนี่เพิ่นพอเพิ่นว่า <laughs> เออ
ว่าว่ากินเนื้อเสากินบ่ว่าเด้อนี่
เออ
คืออย่างยำต่อ
เอออยากยำต่อแม่นบ่
มันแซ่บ
เออมันแซ่บ อืม
ที่ใส่ก็ไปมันก็น่าอยู่ว่านะ
เออหน่วยใดซ้ำๆเฮาก็บ่เอามันบ่เฮาก็บ่ได้เก็บไปขายเนาะหน่วยใดซ้ำๆอืมมันสิมีหนอนมีหยังเฮาก็บ่ได้เอาไปขายเอาตัวหน่วยใสๆจริงๆเพิ่น เนี่ยครับเพิ่นกำลังเก็บสองคน
โอ้สุง่ายๆขึ้นสุจินุนใครเนาะ
อันนั้นน้องใหม่มันได้สันตัวน้ำหมาสิได้กินมันอยู่
บ่
ว่าบ่ได้ตัวน้ำหมาเนี่ย
อืม
แม่น
ครับ
เนี่ยบ่ได้เฮ็ดมันน่ะ
มื้อละสิบโล
นี่แล้ว
มื้อละสิบโลเด้อครับช่วงนี้ที่เพิ่นนี่ได้ผลผลิตนี่มื้อละสิบโล
ตัวน้ำหมาน่ะได้กินโลดได้ยามนี่
เออแต่ว่าถ้าหลังจากนี้แล้วมันก็หลังจากปีใหม่แล้วมันก็สิลอยๆลงแน่นะเนี่ย
อ่าพลังมาถึง
เอออัน มาเนี่ยพ่อพันธุ์อันเจ้านับต้นมันได้บ่เจ้าปลูกจักต้นนี่หนึ่งไร่นี่
ประมาณแปดสิบต้น
ประมาณแปดสิบต้นเนาะนั่น
มานับจักเจีย
แปด
บ่นับจักเทื่อเพิ่นประมาณเอาเพิ่นว่าแปดสิบต้น
มีแต่เฮ็ดบ่นับ
แต่ว่าปีมาปีที่มาจะมาถึงแปดสิบได้บาทเนี่ย
แต่ว่าต้น บ่มันสิตายบ่เรื่องจังได
ย้อนออกให้มันห่างกว่านี้
โอ้สิตอนออกโอ้
ขยาย
เดี๋ยว
เขาให้เพื่อเรียกแล้วนะ
โอ้เฮ็ดเพื่อเลือก
ที่มาจะตัดออกเอาเอาแต่ต้นแค่แบบนี้บ้านเนี่ย
โอ้เสี่ยวแต่ต้นใหญ่ไว้ครับต้นน้อยเอาออกว่าซั่นว่าเพิ่นว่าสิเลือกเอาแล้วว่าซั่นว่าปีหน้า
ขึ้นแบบนี้ อ่า จัดระยะห่างบ้านเนี่ย
ครับเออ
เขาจัดทีเดียวไม่ได้เพราะว่าแล้วถ้าเทียต้นไหนไม่ได้ผล
เออ
บ้านนี้ต้นไหนได้ผลแล้วเขาก็
ว่าต้นใดที่สมบูรณ์
เอาต้นไหนบ่ตัดทิ่มให้มันห่างไปแล้วบ้าน
เออ เออให้มันห่างโอ
ให้เพื่อเรียก้นะ
โอ้เออปลูกหลายไว้เพื่อเลือกแปดสิบต้น
เพื่อเรียก เขาที่เอาระยะทีเดียวไม่ได้เพราะว่าแล้วต้นกับปรุงไม่ได้
แปดสิบต้นเพื่อเลือก เออ
มันก็บ่ขึ้น
เออ
มันก็เสียเนี่ยที่เขา
ล่ะมัน
เออ
ไปไหนมันยาว
เอาเนื้อที่ปลูกอย่างอื่นอีก อืม
อันนี้เขาเฮ็ดไว้สามเมตรสามเมตรคือเพื่อไว้
ครับ
บัดมาเอาจริงก็ตกสี่เมตรห้าเมตรผลบาทนี่ต้นมันก็ใหญ่แบบนี้อนาคตต่อไปนี่
อืม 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 อันนี้คือต้นต้นนี้คือต้นได้ผลครับนี่ที่ที่มาเบิ่งนี่คือต้นใหญ่มันเป็นหยังมันคือใหญ่มันคือใหญ่เลื่อนกันเถอะพ่อใหญ่พันธุ์
ต้นนี้มัน ดินไฟตรงนี้มันดีมันดินดีแถวนี้
โอ้ดินดี โอ้ดินแถวนี้ดี
ดินมันเหนียวดินดำดีดินทน
เออเออเออ
ถ้าลงมาสันล่างมันเป็นดินแค่แข็ดินขาวขาว
เออ
ดินแน่นๆดินบ่พอง
เออมันก็เลยบ่งาม
เลยบ่งาม
อืม
ดินมันดินดีอยู่โซนนี้
อืมนี่ครับเบิ่งไว้นะครับพี่น้องถ้าสมมติว่าอยากเฮ็ดคือเพิ่นนี่ก็ ต้องเลือกที่หม่องที่ดินแน่ดินดีๆแน่จักหน่อยเพิ่นว่า
แล้วก็ปรุงดินพร้อมบาน
เออปรุงดินพร้อมว่าซั่น บ่ายเพิ่นปลูกหลายบัดนี้ปีหน้าเพิ่นก็สิคัด ต้นใดให้ผลผลิตหลายเพิ่นก็สิเอาไว้ <laughs> ต้นใดบ่ให้ผลผลิตเพิ่นก็เอาถิ้มเพิ่นว่าเอาไปปลูกแนวใหม่เพิ่นว่าเออนี่การบริหารจัดการเพิ่นสวนเพิ่น ครับ สำหรับเช้านี้ก็ได้ เอาสำนีก่อนนะครับมาฝากพี่ฝากน้องเฮาเพื่อได้เป็นแนวทางในการทำสวนอืมผู้ใดมีที่มีทางมีนั่นมีนี่ก็อยากปลูกก็มาปรึกษาเพิ่นได้ครับนี่ ไฟนเพิ่นก็ให้คำปรึกษาอันสวนนี่ตลอดเลยครับ อืมเพราะว่าเพิ่นเพิ่นฮู้วิชาการเรื่องนี้พอสมควรเติบอยู่เพิ่นมีความชำนาญเติบอยู่อืมในระดับหนึ่งอยู่ อืมเพิ่นก็มาซอยกันเฮ็ด ซอยกันวางแผนซอยกันเฮ็ด เพื่อที่ สร้างผลผลิตให้พี่น้องเฮานี่แหละครับอืมขายก็บ่แพงนะครับกิโลละสามสิบบาทอืม